อืมโอเคฮัลโหลสวัสดีครับ อันนี้ก็ซ้ายเหมือนเดิม โอเค ก็ ผมก็ เริ่มเล่นมานี่ต่อแล้ว งั้นก็เติมเลยดีกว่า อ่ะ
อยู่ไหม
ยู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 
มาทำอะไรกัน
เย็นนี้ไปเย็นนี้ไปล่าท้าผีด้วยกันไหม ไปปะ
โอ้พี่ใกล้มากพี่
เออเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
ไปไหม ถ้าไปพยักหน้าแรง
ฮะ
อืม
ใกล้กว่านี้ก็
อืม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 
ๆโอเค เย่
ได้
มีน
อะไร
เย็นนี้ไปล่าท้าผีกันไหม
โอ้โห
อย่าบอกนะหนังสือในห้องสมุดเธอก็เจอแล้วเหรอ
ใช่ไปไหม
เฮ้ย
น่าสนใจมากเลยฉันกะว่าจะไปคุยเรื่องนี้กับไอโตนะ
นี่ แร
ฉันคุยมาแล้ว อะไร
ยังไง
ฉันบังคับ
ไปไหมอะไปไหนมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนึง ไปอันนี้ก็ก็ตอนนี้ครับผมผมมาอยู่อ่าชมรมทำอาหาร
ออก
ใช่ มันเป็น เอ้ยไม่ใช่ก็คือผมมาอยู่ชมรมทำอาหารนะครับผม
ไปแล้ว
เพราะว่า หาข้าวกินนะครับหิวข้าว <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะ ผม อืมใช่
คืนของกันหรือยัง มาช้าไปหรอ
อยู่กับจูนดีกว่าปลอดภัยหายห่วง
ไหนมา
ชิล อยู่กับจูนนี่แหละ ท่าอะไรวะ
จูน
เออจ๋า
เย็นนี้ไปล่าท้าผีกันไหม
ที่ไหนอ่ะ
โยนนู่นโซนหอพัก
กันเองนะ
อืม
คนฉันเอาอาหารมาแจก
ไปไหม
อ๋อ thank you เอ่อคือ คือหมายถึงหา คนนั้นน่ะเหรอ
คนไหนเหรอ
ก็ที่
ฉันเจอเรื่องเล่าที่ ห้องสมุดน่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากลองไปหาดูว่ามี
ขนม
ที่โรงเรียนนี้น่ะ เห็นทุกคนบอกทุกคนเจอแต่ฉันยังไม่
ขอบคุณ
ก็ฉันเจอแล้วเราตั้งแต่วันนั้นฉันก็เดินเข้ามาที่โรงเรียนทุกคืนก่อนนอนเลย
สูตรเดียวกับที่ร้านอร่อยแหละ
โอ้โน
ฉะนั้นฉะนั้นไปก็ได้
ไปไหม
อืม
เย้
เพราะยังไงก็ไปดูทุกวันอยู่แล้วอะ
เย้
ไปเลย
ยังไงก็เข้ามาดูอยู่แล้วอืม
ชวนนายองด้วยหน่อยได้ไหม
กำลังร้อนๆเลยนะอย่าลืมกินนะ
ได้ได้ได้
งั้นเจอกันที่หน้าหอพักตอนสี่ทุ่มนะ
ของเสี่ยวของเสี่ยว
ตอนสี่ทุ่มอืม
อืม อร่อย ที่สุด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  ที่สุด
ยอง
อืม
สี่ทุ่ม เจอกันหน้าหอพักหน่อย
อืม เออได้สิมีอะไรหรือเปล่า
ไปแล้วเอาอาหารที่
เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน
กล่องหน้าห้องนะครับ
เออโอเค
เออ
จะแจก
เรื่องสำคัญด้วย
กันถ้าเกิดมันรีเฟิร์เกิน
แปลก
ได้ งั้นเจอกันตอนสี่ทุ่มหน้าหอพัก
อืม
ได้เลยให้ไวนะเพื่อนจะส่งกันแล้ว
ๆโอ้ my god
ดีโท อาจารย์ให้ไปไหนเมื่อกี้มาครับ
นี่หมดยังไงเนี่ย
อันนี้กินได้เลยไหม เราสามารถขโมยได้หรือเปล่า
อะไรนะ
ขโมยได้ไหม เอาได้ปะเอาได้ไหม อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
วันนี้น่าจะทำไม่ทันแล้วนะตื่นสาย ไว้เดี๋ยวไว้วันอื่น
อ่า
ไว้วันอื่นไว้วันอื่น
อะไรอะใครตีกันอะ
เหลือกันแค่นี้เหรอ
อ้าวอาจารย์กระโดดทำไมครับเนี่ยสวัสดีครับ
ว่าไงอาจารย์ดีท็อกซ์มีเด็กอยากเข้าชมรมเกษตร
เด็กเข้าชมรมเกษตรเหรอชมรมมันไม่มีด้วยซ้ำนะอาจารย์ว่าไง
ไม่มีเหรออาจารย์มีผมเนี่ยมีผมหนึ่งคนเลยนะถ้าชมรมเกษตรอะมีตั้งหนึ่งคน
ถ้า ชมรมถ้าชมรมเกษตรไม่ทำผมจะพาเด็กไปทำสวนด้วยได้หรือเปล่า
จริงเหรอ
แล้วก็ให้อาจารย์มาคุมบางครั้ง
อุ้ย
ได้ได้เลย
ทำสวน
เพราะว่าผมน่าจะคุมไม่ได้หรอก
ชาวนา
ถ้าเป็นชมรมตัวเองนะ
เฮ้ย
อาจารย์ก็ใช้ได้เลยเต็มที่
อาจารย์มาเป็น
ชมรม
อาจารย์ผู้ช่วยชมรมก็ได้ จะได้มีอาจารย์สามคน
ได้ตอนนั้นก็ได้ครับอาจารย์
มันมีชมรมอะไร
สามคนเลยเหรอมีใครอีกอีกคนอาจารย์
บ้างอะผมผมอยากรู้
อาจารย์เฟยน่ะ อาจารย์ผู้ช่วยวิชา
ตาหัวย่นนะ
ป้าหัวโยนเหรอใครนะ
ไม่นู่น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 คน
ไม่ใช่
อ๋อ
คนละคนน่ะ
มานั่งเรียนอยากกินคลีนไหม อาจารย์ไปเก็บมาได้นะวันเนี้ย
ได้ครับ
อันนี้แบ่งแบ่งกันนะอันนี้อาจารย์ไปเก็บมา มันเพิ่งออกมาสดๆเลยอ่ะนักเรียนด้วยไป
อ๋อดู
ยังอุ่นๆอยู่เลย
ทำไมไม่ล้างให้สะอาดก่อนเนี่ยอี
ยังไม่ได้อีกเหรอ นี่ล้างมาเต็มที่อะนะ
มันฝรั่งโอ้
ดินเต็มเลย
จริงเหรอ หยี
มันมันมันปุ๋ยนะก็ปุ๋ยที่พวกอาจารย์กับนักเรียนช่วยช่วยกันทั้งนั้นนะโอ้ย
อ๋อ
แต่ปุ๋ยชัดๆเลยเนี่ย
ไงไง ผมผมผมเอาก็ได้ผมรับไว้อาจารย์
อันนี้นี่เอาไปกินนะ
ไโตทำอะไร
เหมือนครับ
อันนี้กินได้ไหมอะสัง
เอาไปเออเออ
อันนี้ เออ
ที่ไวเวเนียม
วันนี้ไม่ใส่เป็ดเหรอ
โอ้ยสะดุด
<laughs>
เออ
อ๋อไปรวมได้แล้วไป
ใส่เลยอ่ะ
ก็
ก็ธรรมชาติอ่ะ
แต่กล้ากินอ่ะ
อ่าน่าจะอยู่ไม่ครบแต่ผมบอกเรื่องชมรมอีกทีนะว่า ชมรมตอนอยู่ในคาบชมรมทุกคนสามารถออกกิจกรรมได้นะแล้วก็
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ออกความคิดเห็นเรื่องกิจกรรมวัตถุดิบจะมาเบิกตอนในชมรมหรือข้างนอกชมรมก็ได้แค่ต้องผ่านมือผมแล้วก็อาหารที่ทำสามารถกินฟรีได้ตาม
เฮ้ย
limit ที่ผมจะกำหนด
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
อย่างวันนี้
เชียบ
ก็เอาไปแบ่งๆกันขนมทุกคนทำเนี่ย
เฮ้ย
ก็มันเหลือบ้างไม่เหลือบ้างไม่เป็นไรไม่ว่ากันแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ย อร่อย
ขอคุกกี้ได้ไหมอะ
กิน
อันนี้ได้ครับแล้วก็อันนี้เป็นถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับเข้าชมรมแล้วกันอันนี้
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยขอพี่ไปเถอะ
แบ่งเพื่อนนะ
อืมโอเคได้ได้หนึ่งอันได้หนึ่ง
เอามาชิ้นหนึ่งนะ
หนึ่งอัน
อืม
หนึ่งอันนะ
เอาจริงก็เอาจริงก็ดีอะอีกสักหน่อยแบ่งแบ่งกันไป
อะไรของมันโอ้โห
คุกกี้ก็ได้อยากกินก็หยิบเลย
โอ้โหข้าวอิ่ม
เอาไปแบ่งทุกคนดีกว่า
อิ่มบอกเลยอร่อย
อาจารย์ผมทำมันนี้มาให้น่ะ
ผมจะกิน
หยิบมาให้อาจารย์
ไม่ใส่
ให้อาจารย์
ก็
ตู้เย็น
น่ะในกล่อง
จริงๆแล้วก็เอา
เออ
จริงๆ
ไปเผื่อ
อาจารย์ครับ
ผมทำเหลือน่ะ
คนนอกชมรมก็ได้นะ
บีฟ
คือ
ผมจะทำ
นี้
คือวันนี้ผมมาสายเห็นว่าเขาแจกตังค์ด้วยเหรอ
ไปให้
ฮะไหน
ใช่
มา
อะ
ในคาบโฮมรูมน่ะ
จากไหนอะ
ต้องใช้แน่
อยู่ห้องไหน
เอ้า
บูห้องบูครับ
แจกตังค์เหรอ
ๆอาจารย์ครับ
ห้องบูไปคุยกับอาจารย์หัวทองเลย
อ้าว
อาจารย์ครับ
แจกตังค์ด้วยเหรอ
ว่าไง
ขอบคุณนะครับผมไปก่อนนะ
ตังค์ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรมาได้ตลอดเลย
แจกตังค์ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรหรอก
เราอยู่ชมรมเดียวกันแล้วนะ
รวยอ๋อไม่ใช่
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปก่อนไปวะแรงเยอะไปหน่อยใครจะเป็นหัวหน้าชมรมอ่ะ
ทำไมกู้
คนนี้เลย
ฮะ
อาสาตัวอีกแล้วเหรอไอโต
คนนี้ อาสาอะไรนะอาจารย์
อ๋อ
เขาอาสาตัวมาเลย
คนนี้เลยน่ะคนนี้เลยน่ะอาจารย์นี่จูนจีเจนอ่ะ
เอ้ยถอยถอยถอย
โจรได้เลยได้นะ
เออเห็นด้วยน่ะ
เอ้า
อาหารฉันเต็มไปหมดเลยน่ะให้ตายเถอะฉันรับมาจากใครบ้างก็ไม่รู้น่ะ
อ๋อ
งั้นเอาออกมาเอามาเอามาเอามาช่ามาเอามาเอา
โอ้
อันนี้
มาเอามา
เป็น
ฉันให้พวกขอทานนะให้พวกขอทานนะเอาไป
เอ้ย
เอาเฮ้ย
อันนี้เป็นอาหารของคาบเรียนของเรดรูม
เฮ้ย
กินได้ใช่ไหมจาน
กินได้นะ
กินได้เหรอ
นี่ ไมโลนี่มันไก่สิ้นคิดของนายนี่
ทำไมหยิบกันไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โหผมยังไม่ได้หยิบเลย
กินกันแบบไหน
เออ
เอาไปแจกเพื่อนเพื่อนนะอย่ากินคนเดียวหมด
โอ้โห เวอร์มากเลย
แล้วก็
ผมไม่กินจานผมดื่ม
<coughs> อย่าแจกจนมันเสียระบบเงินนะ
ได้เลยครับอาจารย์
อืมอะไรคือแจกจนเสียระบบ
โอเคครับ
เอาล่ะวันนี้แยกย้ายได้ครับอยากทำอาหารมาหาอาจารย์ได้ตลอดนะแล้วก็
ได้เลย
เฮ้ย
ถึงเป็นชมรมผมก็ไม่เว้นนะถ้าทำห้องผมรกรอบนี้ผมยกให้กรณีพิเศษเพราะว่าหนึ่งเคสกล่องที่ช่วยผมใช้เช็ควัตถุดิบก่อนออกจากห้องมีคนทิ้งขยะไว้หม้อไม่อยู่กับที่อุปกรณ์ข้างหลังไม่ครบ
ง่ายเลย
เดี๋ยวไว้เจอกันชมรม
Bro
เอาปืนยิงเลยจาน
ยิงนายก่อนเลยแล้วกันอ่ะ
ยิงนายคนแรกเลย
เขาแจกตังค์ด้วยเหรอ จริงเหรอจริงเหรอ
ขอเก็บให้เข้าที่
ไม่ผมสงสัยอยู่ว่าใครโยนกระทะ
อ๋อ
อาจารย์ไปก็ได้มั้งอันนั้น
อาจารย์
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวชมรมมีเวรทำความสะอาดด้วยนะ ทำความสะอาดเช็คของในข้างบนเช็คของ ดูอุปกรณ์
อืมอืม
เฮ้ย
ทำครัวแค่นั้นเองแต่ว่าวันนี้ผมให้ฟรีไปก่อน
โอ้ย
โอเคไหม
ครับอาจารย์
โอเค
ครับอาจารย์ครับ
จัดเวรกันอา
โอเคโอเค
อาทิตย์ละสองคนก็ได้ช่วยกันหรือจะทำกันยกห้องช่วยๆกันแป๊บเดียว
ชิล
ไอตัวทำคนเดียว
โอเคครับวันนี้ผมปล่อยแล้วจริงๆผมปล่อยได้ตลอดแหละจะวิ่งออกไปเลยก็ได้แค่ว่าเข้ามา
อืมอืมอืม
โอ้โห
เช็คชื่อกันก่อนนะเข้าใจไหม
วิ่งออกไปเลยเหรอ
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับไว้เจอกัน
จริงปะ เนี่ยเก่งว่ะ
ไว้เจอกันครับอาจารย์เย
ได้ครับ
้
ยัง
รอบนี้น่าเบื่อกว่าตอนเรียนในคลาสหรือเปล่า
ไม่นะอาจารย์สนุกมากเลยน่ะ
แบบนี้ดีแล้วนะ
เรียนใน
ในคลาสก็สนุกนะ
ในคลาสสนุกเหรอเห็นทมีแต่คนทำหน้าบูดเบ้อ
ใช่ เมื่อนโทมทำมาสเตอร์เชฟเลยอาจารย์
อ๋อ น่าจะอ้อ
โอ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
ไว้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  โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้ฉันฉันฝันอ่ะ
เอามีดมาฟันเพื่อนได้ไงน่ะ
มีดหายไปเยอะจังเลย
ไหนเอามีดมาฟัน อะไรนะอาจารย์
มีดหาย
จารย์ผมเอาผมเพิ่งหยิบมาเมื่อกี้เองหยิบมาอันเดียว
อะไรนะ
เยอะมาก
ใครใครกินใคร
ลูกค้าครับ
โอ้โห what the fuck bro ใครเอามีดไปทำอะไรเยอะแยะน่ะ
กิน
โอ้
<laughs> ผมเพิ่งหยิบมาเมื่อกี้ใจเย็น
อ๋อ ไว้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 
เออก็สนุกดีนะ
แม่ง
<laughs>
ฝากไว้ตรงนี้
อยากกินอาหารฝีมือนักเรียนไหม
อืมขอไม่ดีกว่า
นะเขา
พอดีตอนนี้ยังไม่หิวนะ
อ๋อ เขาไม่เชื่อในฝีมือนายนะโจน
อ้าวไม่เขายังไม่หิวอาจารย์
ใช่เหรอ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ไหมอาจารย์ยังไม่หิวใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวรอบหน้าไปเกษตรแล้วกันเห็นจูนอยากไป
เฮ้ย
ได้เลยครับอาจารย์
ได้เลย
เฮ้ย
ขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวผมไปละ
ผักเหรอ
ได้เลยไว้เจอกัน
ยังไงครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
จะไปไหน
ไว้เจอกันครับ อืม
ผมสงสัย
พี่เราไปไหนเนี่ยเอาขนมไปเผื่อพี่ด้วย
เอ่อ เอ่อพี่
ไปไหนอ่ะ
อันนี้จะไปไหนต่อปะเดี๋ยวจะกลับห้องไปแป๊บนึงอ่ะ โอเค
อืม อืม ข้าวคือข้าวผมมีเยอะมากแต่ผมต้องไปเก็บใส่ในตู้เย็นไว้ ใช่ใช่ คือร้านเปิดเลยเหรอ ไม่เปิดนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คร้านก่อน แป๊บนึงนะจูน อ๋อ โอเค โอเค โห ได้มาตั้งหกสิบ รวยแล้ว รวยแล้ว ชิว อะจูนไปไหนอะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า แล้วแบบห้องผมอยู่สูงมาก ผมกำลังคิด วิธีการลงห้องแบบง่ายๆ เขาบอกโดดลงตอนพรุ่งนี้ <laughs> โอ้ my god ฮะเสียงอะไร ไม่ได้ขโมยนะ <gasps> ไก่ อืมอันนี้ไม่ อันนี้ไม่กินขนม ขนมขนม ไม่ไม่ให้หรอก โห ดิอันนี้คือเงินที่ผมขายได้ รูปภาพมันติดยังไง อ๋อเฮ้ย มีด้วยเหรอ เฮ้ย เทคโนโลยี เท่เท่เท่ ไม่เอาดีกว่า ไว้ตอนรีบๆเดี๋ยวค่อย โดดลงไป เอ้ยแต่ตอนแต่ตอนผมไปเรียนผมก็รีบนะ แต่ผมไม่ได้โดดลงไป โอ้โห นี่ มารินโดดลงไปก็ ไม่น่าใช่ อะไรวะเนี่ย
น้องท้อง
จูนอยู่ไหนอะ จูนจูนอยู่ไหน อ๋อ อุ้ย คนคนคนชาติ
ไปไหม
จูนอยู่ไหน จูนอยู่ไหน no